มาดูครับทุกคนครับ นะครับ อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ครับผมนะล่าสุดนะฮะคือท่านนายกเนี่ยนะครับไปเยี่ยมนะฮะ ทหารที่นะฮะบาดเจ็บนะครับจากการที่ไปเหยียบทุ่นระเบิดนะฮะทำให้ เท้านะฮะหายไปข้างหนึ่งนะครับทุกคนครับสิ่งที่เราได้เห็นนะฮะเขมรออกมานะฮะหัวเราะชอบชอบใจนะครับเยาะเย้ยนะฮะ แบบว่าเย้ยหยันนะครับทุกคนนะด้วยความแบบว่า ตลกปกฮาไปเลยนะฮะบอกว่าท่านนายกเนี่ยนะฮะที่ไปยืนร้องไห้นะฮะไปเห็นทหารนะฮะที่บาดเจ็บนะครับด้วยความเสียใจเนี่ยเขาหัวเราะชอบใจนะฮะ เขาหัวเราะเขาบอกว่านายกไทยเนี่ยแสดงละครนะฮะไม่จริงใจอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับโอ้โหนะฮะแต่ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่เขมรแล้วครับผมถามคุณหน่อยนะเนี่ยนะไม่ใช่ละครเหรอครับ นะไม่ใช่ละครเหรอนะที่พากันวิ่งพยุงกัน สามสี่ คนเนี่ยนะฮะ คนเดียวนะบาดเจ็บอะไรของคุณนะที่คุณสร้างเรื่องมานะครับแต่พากันพยุงกันสามคนพยุงกันยังไงนะ อย่างนั้นเหรอครับ ยิ่งไม่ใช่ละครเหรอนะผมถามหน่อยถามจริงๆนะครับแต่พอคนไทยนะฮะคุณบอกว่าเขาแสดงนะฮะเขาจะแสดงยังไงเขาก็ นะฮะไปเยี่ยมนะครับท่านนายกไปเยี่ยมนะให้กำลังใจคนที่บาดเจ็บนะครับเขาเห็นแล้วเขาก็สงสารนะรู้สึกเห็นใจนะน้ำตานะครับ คุณคิดจะอย่างนั้นนะว่าเขาแสดงเออต้องเอารางวงรางวัลให้นะคุณคิดแบบนั้นเหรอนะเดี๋ยวเราไปฟังนะฮะคลิปบางช่วงบางตอนนะฮะที่คนเขมรออกมาทำพฤติกรรมแบบนี้และเราไปฟังนะฮะในมุมของฝั่งเขมรนะครับทุกคนนะโอ้โหนะฮะบอกได้เลยว่านะครับเขมรเนี่ย ละครน้ำเน่าเลยแหละทุกคนนะไม่ใช่ละครธรรมดานะ น้ำเน่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันแล้วทุกท่านคิดเห็นยังไงนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกเต้ยพลเข้ามาครับทุกคนครับ
โอ้ย แม่งมึงโคตรเก่งวะ มึงเป็นสุดยอดของมนุษย์เทียม แม่งโคตรแสดงโคตรเก่งเลย มึงได้เปลี่ยนออสการ์แล้ว แม่งกูกูทำเป็นร้องไห้ โอ้ยไอ้ดูขาขาขาดไปข้างนึงแล้วแม่งมึงนี่ มึงโคตรเก่งว่ะเฮียโอ้โหไหนผม กูแม่งโคตรสงสาร โอ้ย กูไม่รู้จะพูดยังไง
ทหารไทยได้ยิงมากัมพูชาได้ยิงโดนประชาชนตัวเล็กๆที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วบอกว่ากัมพูชาแสดงจัดฉาก ใจทำด้วยอะไรไอ้เรื่องชัวร์ๆเนี่ยทำร้ายเขาแล้วโยนความผิดให้เขาอีก นะ กัมพูชาไม่ถนัดเรื่องแสดงเหมือนไทย ที่อยากเป็นใหญ่เป็นโตเอาชีวิตประชาชนเอาชีวิตทหารตัวเองมาเสี่ยง นะ ทำลายเขาแล้วโยนความผิดให้เขาอีก นะมึงไอ้พวกทหารไทยเนี่ย
เขมรการละครก็มาค่ะงานนี้ทหารเขมรจัดฉากใส่ร้ายป้ายสีทหารไทยบอกว่าทหารไทยยิงใส่ชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บแต่ต้องบอกว่าการละครครั้งนี้ไม่เนียนเอาซะเลยค่ะคุณผู้ชมคะมีรายงานว่านายเนตรภักตรารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศของเขมรพร้อมด้วยสื่อหลักแล้วก็สังคมออนไลน์ของเขมรมีการโพสต์ภาพแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอรวมถึงภาพไปอย่างกว้างขวางนะคะโดยกล่าวหาทหารไทยว่าเป็นผู้ที่เปิดฉากยิงใส่ชาวเขมรที่หมู่บ้านเรียนจันทร์ฝั่งจังหวัดบันเตียเมียนเจยจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคนเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้ค่ะ สิบสอง พฤศจิกายนซึ่งหลังเกิดเหตุเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายมั่นคงแล้วก็ฝ่ายปกครองของเขมรลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์ทันทีซึ่งต้องบอกว่าคลิปแล้วก็ข้อมูลที่ฝั่งเขมรแชร์ออกมาเนี่ยถ้าใครเชื่อก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดกองกำลังบูรพาของไทยยืนยันว่าได้ยินเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชาจริงเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงข้ามกับบ้านหนองย่าแก้วเสียงปืนดังขึ้นประมาณ สิบ นาทีคาดว่าเขมรเนี่ยแหละค่ะสร้างสถานการณ์เองแล้วก็ล่าสุดทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยบอกว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาว่าเกิดเหตุทหารเขมรใช้อาวุธยิงเข้ามาฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยหลังจากนั้นฝ่ายไทยได้เข้าแนวกำบังและมีการยิงแจ้งเตือนไปยังจุดที่มีการยิงเข้ามาตามกฎการใช้กำลังเหตุการณ์ทั้งหมดกินเวลาประมาณ สิบ นาทีจึงสงบลงค่ะทั้งนี้ฝ่ายไทยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดคุณผู้ชมคนไหนได้เห็นคลิปรวมถึงภาพนิ่งแล้วก็ข้อมูลที่เขมรแชร์ออกไปบ้างแล้วคะคิดเห็นยังไงเชื่อกับการละครของเขมรครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะคะ
ถ้าในความคิดของบ่าวเตยพลนะครับทุกคนผมไม่เชื่อนะเพราะว่า ดูนะฮะจากการพยุงตัวนะฮะสามคนนะฮะพยุงคนเดียวนะมันไม่ใช่พยุงนะอีกคนหนึ่งก็วิ่งนะฮะเป็นแถวนะฮะ ไม่สมจริงนะครับทุกคนนะ เห็นไหมนะฮะแสดงละครนะฮะน้ำเน่านะฮะ และคนเขมรก็โอ้โหมันหน้ามันโหนกนะฮะพอคนไทยนะฮะ ไปเหยียบทุ่นนะฮะก็บอกว่าคนไทยเนี่ยสร้างสถานการณ์เองนะครับนะบอกว่าบางคนก็บอกอยากได้เงินสิบล้านอะไรประมาณเนี้ยนะ ทำไมล่ะนะเอาญาติพี่น้องคุณไปไหมหรือว่าตัวคนที่พูดนะไปไหมนะเอาเงินสิบล้านน่ะ เอาไปแลกเอาข้างหนึ่งเอาไหมนะ โอ้โหนะบ่าวแต่พลไม่อยากพูดให้มันแบบแรงๆนะผมกลัวจะมีปัญหากับ YouTube นะครับทุกคน ผมอยากพูดกว่านี้เลยผมรับไม่ได้นะ ออกมาหัวเราะนะฮะนะครับ โหนะ เห็นแล้วนะทุกคนนะแบบโอ้โหรับไม่ได้นะครับรับไม่ได้เลยนะครับทุกคนนะ นะคนเขมรมันความคิดอะไรเป็นแบบนี้นะ พอตัวเองนี่โอ้โห นะฮะ ออกมาประโคมข่าวกันโคมโคมโคมนะฮะว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะโดนกระทำอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะพากันวิ่งนะฮะแตกตื่นนะฮะ ทำเหมือนนะฮะสมจริงเลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กำกับนะครับนะ การละครน้ำเน่านะครับบอกได้เลยนะใครอยากเชื่อนะครับคนไทยเชื่อไหมครับผมไม่เชื่อ นะ ไม่เชื่อหรอกนะพอท่านนายกไปเยี่ยมนะฮะ ทหารที่เขาบาดเจ็บจริงๆนะทุกคนนะ นะฮะท่านนายกก็มีน้ำตานะฮะแบบว่าร้องไห้ด้วยความที่แบบเสียใจนะฮะที่เห็นพลเมืองพลเรือนประเทศตัวเองนะฮะบาดเจ็บนะฮะ เขมรมันก็บอกว่านี่คือการแสดงนี่คือละครต้องได้รางวัลออสการ์อะไรของมัน นะฮะโอ้โหนะถ้าเกิดกับครอบครัวคุณล่ะเกิดกับญาติพี่น้องคุณล่ะเกิดกับตัวคุณล่ะคุณยังจะยิ้มแบบนี้ไหมผมถามหน่อย นะครับนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับนะ ชีวิตคนนะครับไม่ใช่เรื่องตลกนะครับผมนะ ฝากไว้นะฮะคุณเขมรฝากไว้ให้คิด นะฮะ ฝากไว้ให้คิดหลายคลิปเลยนะคุณแว่นคนนี้ผมก็เห็นคุณหลายคลิปแล้วที่ออกมา โชว์พฤติกรรมแบบนี้นะครับทุกคนนะโอเคครับพี่ๆครับคิดเห็นยังไงครับกับเรื่องราวนี้นะครับทุกคนนะฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ่าวเต้ยพลเข้ามาครับทุกคนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเต้ยพลด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสบายดีครับผมสวัสดีครับ